ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำธุระแถวปิ่นเกล้านะครับ แล้วเดี๋ยวขากลับเนี่ยเราจะไปแวะซื้อของกิน เดี๋ยวลองติดตามกันนะครับว่าเราจะไปซื้ออะไรนะครับ
ที่ที่จะไปนะครับก็จะอยู่เลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปนิดนึงนะครับ ก็คือ Community Mall ชื่อ The Zen นะครับ เวลาเราขับมาจากทางพระนครนะครับ ตรงไปทางนครปฐมนะครับ ก็พอผ่านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าก็จะอยู่ซ้ายมือพยายามชิดซ้ายไว้นะครับ มันจะข้ามสะพานข้ามคลองเล็กๆก่อนนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆชิดซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้นะครับ The Zen ก็ที่นี่ก็จะมีที่จอดรถนะครับ ก็รับบัตรแล้วก็ไปจอดรถสามารถสแตมป์ได้ที่ร้านที่เราไปใช้บริการเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับ The Zense ซึ่งเป็น Community Mall แถวปิ่นเกล้านะครับ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลย ภายในนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อันนี้เราจอดที่ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปชั้นสอง ไปที่ร้าน Copper นะครับ ซึ่งเป็นอาหารนานาชาติบุฟเฟ่ต์นะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าจะมากินที่ Copper เนี่ยต้องทำการจองมาก่อน เพราะว่าเขาจะมีการจัดเป็นรอบๆไว้นะครับ จะมีช่วงเวลาอยู่ นี่เป็นช่วงเวลาของทางร้านนะครับ ที่จะจัดเป็นรอบๆไว้ คนค่อนข้างเยอะนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย แต่ว่าที่ร้านเนี่ยมีบริการ Delivery ด้วยนะครับ ก็สั่งแบบเป็น à la carte นะครับ เอาเป็นรายการที่เราต้องการนะครับ อันนี้เขาจะมีการส่งด้วย แต่วันนี้เรามาสั่งเองที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวจะเอากลับบ้าน อันนี้เป็นใบรายการที่สามารถสั่งได้นะครับ แต่วันนี้ เรามาสั่งกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้า แล้วก็มานั่งรอตรงนี้นะครับ ของที่เราจะสั่งวันนี้ได้แก่ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ ซึ่งถ้ามากินที่ร้านเนี่ยก็คือสามารถกินได้เรื่อยๆนะครับ อาหารที่ Copper เนี่ยมันจะเป็น International Buffet นะครับ ก็คือมีหลายอย่างมาก ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมไปกิน ก็คือจะมีอาหารทะเล แบบพวกหอยนางรม มีกุ้งเผา มีสเต็ก มีอาหารญี่ปุ่น อาหารไทย มีขนมมากมายนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเคยถ่ายไว้ว่าผมมากินครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ว่าคือรายอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะมากินบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็คือจะมาสั่งแค่ซุปเห็ดกลับบ้านนะครับ เราได้ซุปเห็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอากลับไปบ้านกันนะครับ
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นซุปเห็ดจากร้าน Copper นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี่อย่างแรกนะครับ ก็จะมี ขนมปังกระเทียมแบบนี้ นี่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 ขนมปังกระเทียมแบบนี้นี่ให้มาสองชิ้นนะครับ แล้วก็ จะมีนี่แพ็คมาอย่างดีนะครับ อันนี้นี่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  อันนี้เป็นซุปเห็ดนะครับ นี่เขาก็จะแพ็คมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นี่ ด้านใน เราก็ฉีกซองแล้วก็เอาไปอุ่นนะครับ นี่ แต่ว่า ถ้าใครซื้อวันนี้เราก็ทานเลยก็น่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปอุ่นกินตอนเช้า แล้วเดี๋ยวมาอุ่นให้ดูตอนเช้านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาอุ่น ซุปเห็ดทรัฟเฟิลจากร้าน Copper กันนะครับ ของที่มีก็อย่างที่ให้ดูไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีขนมปังกระเทียมสองชิ้น แล้วก็มีซุปเห็ดทรัฟเฟิลใส่ถุงมานะครับ นี่หน้าตาของขนมปังกระเทียมนะครับ ขนาดเก็บไว้หนึ่งคืนนะครับ ก็ยังกรอบอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอุ่นให้ร้อนอีกทีนึงนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ตั้งเตานะครับ แล้วก็ใช้หม้อสองใบนะครับ ใบล่างเนี่ยเอากระทะที่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มาใส่น้ำ อันนี้ไม่ได้ปรุงอาหารนะครับ ก็คือมาใส่น้ำ แล้วก็เอาหม้อที่จะใช้มาวางไว้ข้างบนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาซุปเห็ด เทใส่หม้ออันบนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะอุ่นน้ำให้เดือดนะครับ นี่น้ำมันจะเริ่มเดือดนะครับ วิธีนี้ข้อดีก็คือ ซุปเนี่ยมันจะไม่ไหม้ติดก้นหม้อนะครับ ระหว่างที่เราอุ่นตัวซุปเห็ดนะครับ เราก็จะไปอบขนมปังกระเทียมให้มันร้อนนะครับ ข้อดีของการอุ่นวิธีนี้นะครับ ซุปมันจะไม่ไหม้ติดก้นหม้อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า มันจะเดือดจนเกินไปนะครับ มันจะไม่ค่อยเดือดนะครับ น้ำข้างล่างเนี่ยมันก็จะเดือด แต่ว่าตัวซุปเนี่ยมันจะไม่เดือดนะ แต่ว่ามันก็จะร้อนนะครับ ลองเทสด้วยการหยดใส่หลังมือดู อันนี้อุณหภูมิร้อนใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ถ้วย หนึ่งเซตที่เขาให้มาเนี่ยจะทานได้ประมาณสองคนนะครับ ก็คือสองถ้วย อันนี้ก็คือหนึ่งเสิร์ฟ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เมนูซุปเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ผมชอบที่สุดสำหรับร้าน Copper นะครับ รู้สึกดีใจมากที่เขาสามารถให้เราซื้อแบบแบ่งแค่ซุปกลับบ้านมาทานได้นะครับ ไม่ต้องกินเป็นบุฟเฟ่ก็ได้ แต่ว่าซุปเห็ดเนี่ยเรากินสองเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แบ่งกับคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ตรงก้นหม้อเนี่ยมันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เอาเบคอนนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราตั้งกระทะนะครับ ทั้งอันกลางและอันริมนะครับ อันริมเนี่ยก็ใส่น้ำแล้วก็ เปิดไฟแรงนิดนึงนะครับ ให้มันเดือด เดี๋ยวนี้เราจะใช้เส้น Angel Hair นะครับ เพราะว่าเป็นเส้นที่สุกค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเบาไฟลง ผมจะใช้กระทะเวลาต้มเส้นพาสต้านะครับ เพราะว่าน้ำมันจะเดือดเร็วนะ วิธีนะครับ เอาเส้นพาสต้าจุ่มน้ำด้านหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่อยจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็วางลงไป ด้านที่มันพาดกับกระทะเนี่ย ถ้าไม่จุ่มน้ำก่อนเนี่ยมันจะไหม้นะครับ แต่ว่าถ้าจุ่มจุ่มน้ำแล้วมันจะไม่ไหม้นะครับ นี่ แล้วพอเส้นมันเริ่มอ่อนตัวแล้วก็เขี่ยพยายามให้มันลงไปอยู่ในน้ำให้หมดนะครับ เตากลางเนี่ยเราเปิดไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเอาเบคอนที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้เนี่ยเอามาใส่ได้เลย ตอนนี้เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะครับ ใช้เวลาในการลวกเส้นประมาณ สอง นาทีนะครับสำหรับเส้น Angel Hair นะครับ พวกเส้นสำเร็จเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้ว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราเริ่มจับเนี่ยคือรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยใส่เส้นนะครับแล้วค่อยจับเวลา
พอครบเวลานะครับ ก็ปิดไฟแล้วก็เอาเส้นขึ้นไปใส่ในภาชนะ ไม่ต้องเอาไปใส่ในน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราแป๊บเดียวเราก็ใช้เส้นต่อแล้ว ไม่ต้องทำให้มันคงตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะ overcook นะครับ อันนี้เบคอนเราเกรียมได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาโดยที่ไม่เอาน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็สลับเตานะครับ เอาหม้อที่เราต้มซุปอะแล้วมันติดอยู่ก้นหม้ออยู่หน่อยเนี่ยนะครับ เอาเส้น Angel Hair เนี่ยใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากันนะครับ ให้เส้นเนี่ยมันซับตัวซุปมาอยู่ที่เส้นให้หมดนะครับ แล้วเราก็สามารถปรุงรสได้ด้วยชีสนะครับ อันนี้ชีสเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะ ผมทานรสค่อนข้างจัดก็จะใส่ชีสเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องการรสจัดจริงๆไม่ต้องใส่ชีส แค่ตัวเส้นกับตัวซุปที่ติดอยู่ก้นหม้อก็อร่อยแล้วนะครับ โอเค คนให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นก็มาจัดจานนะครับ ก็เอาเส้นที่คลุกกับตัวซุปเนี่ยเอามาลงจานนะครับ มันจะค่อนข้างหนืดนิดนึงเพราะว่ามันมีตัวชีสเข้าไปเกาะแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเบคอนใส่นะครับ ลืมไปว่าไม่ได้ทำขายนะครับ ทำกินเองใช้มือแล้วกันนะ แต่งจานให้สวยงามนะครับ ก็เอาเบคอนไปไว้ข้างบนอะไรแบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูจากซุปก้นหม้อ ยังไงฝากติดตามคลิปลุงม้าหาเรื่องในตอนต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ